การฉีดนี่ก็น่าจะประมาณติ๊ดละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้ซื้ออะหยังนักนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่า แล้วก็จะมีน้ำหมักของเราสองอย่างผสมกันนะครับ วิธีการหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกสูตรหื้อนะครับ เดี๋ยวในคลิป ใต้คลิปนะครับ จะมี เปิ้นฮ้องว่าอย่าง คำอธิบายนะครับ ผมจะบอกวิธีทำหื้อนะครับ ที่ท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือสภาพโรงเรือนเลี้ยงไก่ของผมนะครับ จะเป็นแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ พื้นที่โดยรวมส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ที่หื้อไก่ได้ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมคุ้ยเขี่ยอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่ว่าหลับนอนน่าจะเป็นตังปู๊นนะครับ ตังตี้หันตังนี้นะครับ ก็จะมีมุ้งกันยุงหื้อตวยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปแชร์นะครับ เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดพวกไรนะครับ แล้วก็กลิ่นเหม็นของขี้ไก่นะครับ เพราะว่าตรงนี้ที่ท่านผู้ชมหันนะจะเป็นแกลบหยาบนะครับ แกลบดิบที่ผมเอามา รองปื๊นนะครับ รองปื๊นที่ว่าจะดักขี้ไก่ไว้ แล้วก็ผมจะเอาไปทำปุ๋ยในอนาคตนะครับ แล้วก็หื้อไก่ได้มีกิจกรรมคุ้ยเขี่ยอย่างนี้นะครับ ออกกำลังกายครับ แต่ว่ามันอาจจะมีพวก อันนั้นนะ ในอนาคตนะครับ อาจจะมีพวกไรอย่างมาอยู่นะครับ ก็ผมจะมาแชร์นะครับ วิธีการป้องกันนะครับ แล้วก็กำจัดกลิ่นของขี้ไก่อย่างตวยนะครับ ที่มันขี้ลงไปนะครับ ในอนาคตถ้ามันนักขึ้นนะ อาจจะมีกลิ่นนะครับ ครับ อันนี้โดยสภาพโดยรวมของคอกไก่นะครับ คอกไก่ของผมนะครับ อันนี้กิ๋นข้าวเย็นแล้วนะครับ ผมเกลี่ยข้าวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหื้ออาหารนะสองมื้อนะครับ จะมีมื้อเจ๊าก็ประมาณ 6 โมง แล้วก็ตอนเย็นนี่ก็อยู่ประมาณ 5 โมงนะครับ แล้วก็แต่ตอนเตี้ยงน่าจะเป็นพวกผักสดผักนี่นะครับ ผมจะเอามาลาบผสมกับแกลบรวมนะครับ ผสมหื้อกิ๋น ก็ถือว่าหลักๆก็อยู่ประมาณสองมื้อ แต่ว่ามื้อตอนนี่เป็นพวกผักสดเนี่ยนะครับ หื้อกิ๋นคลายเครียดนะครับ แล้วก็ปล่อยจะอี้นะครับ แล้วพอตกเย็นนะ เขาก็จะเข้ามาในมุ้งนี่คนเดียวนะครับ ในโรงนอนนี่ก็กว้างเมตรป๋ายคูณ 3 เมตรย่อมๆนะครับ ผมจะใส่แกลบดิบทุกบริเวณทั่วบริเวณหมดเลยนะครับ แล้วก็จะล้อมด้วยตาข่ายนะครับ ง่ายๆ นะครับ ส่วนความสูงนี่ก็จะเสริมความสูงขึ้นไปกั๋นบินออกนะครับ เพื่อเป็นส่วนตั๋ว แล้วก็บริเวณตี้ทำนี่ก็จะทำใต้ร่มไม้นะครับ บริเวณใต้ร่มต้นไม้ ก็จะเป็นต้นน้อยหน่านะครับ อันนี้ต้นน้อยหน่าตี้ผมปลูกทิ้งไว้นะครับ แล้วก็มีชมพู่ ทับทิมจันทร์ ต้นกระท้อน บะตืน มะม่วงนะครับ ก็เป็นไม้ เป็นส่วนผสมผสานนะครับ เป็นไม้ผลนะครับ แล้วก็อาศัยว่าร่มตวย แต่ก็บางส่วนผมก็เอาสแลนมาปิดบังเวลาฝนตกนะครับ หื้อมีร่มเงาหื้อเขาได้อยู่นะครับ ก็จะมีบริเวณหื้อได้ไข่นะครับ แล้วก็มีจุดหื้อน้ำกิ๋นง่ายๆ นะครับ แล้วก็หื้ออาหารครับ จะเน้นแบบเรียบง่ายนะครับ บ่มีหยังซับซ้อนมากมายนะครับ ตั๋วตี้ผมจะใจ๊ป้องกั๋นก๋ำจัดตั๋วไรนะครับ ตั๋วไรในอนาคตตี้อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็กลิ่นเหม็นของขี้ไก่นะครับ อันนี้ผมหมักนะครับ จุลินทรีย์ไว้นะครับ เป๋นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดท่านผู้ชมดูนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยตี้ผมหมักไว้ใจ๊ โดยตี้ผมบ่ใจ๊กากน้ำตาลนะครับ ผมใจ๊ไอ้ตั๋วฝักของต้นฉ่ำฉานะครับ อันนี้เดี๋ยวหื้อท่านผู้ชมดูนะครับ นะครับ อันนี้ฝักของต้นฉ่ำฉานะครับ แล้วก็จะมี อันนี้คือกล้วยนะครับ ต้นกล้วยตี้ผมสับมา มันก็จะเป๋นจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ได้ความหวาน ได้อาหารจากน้ำตาลจากฝักฉ่ำฉาตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตี้หันขาวๆ นี่จะเป๋นเชื้อราตี้ดีนะครับ ตี้เดินแล้วนะครับ แล้วก็ผมเอาน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำข้าวหม่าใส่นะครับ ใส่ตวย ผสมตวยนะครับ ต๋อนแรกมันบ่ได้นักอย่างอี้นะครับ แล้วผมใส่น้ำข้าวหม่าไปตวย แล้วก็เวลาผมโบ๊ะบ่าป๊าวทำขนมนะครับ ก็จะเอาน้ำบ่าป๊าวมาใส่ตวย มันจะเป๋นจุลินทรีย์รวมหลายๆ ตั๋วในนี้นะครับ เป๋นสิ่งตี้ดีนะครับ ตี้เกษตรกรเฮาควรจะมีถังหมักน้ำจุลินทรีย์อี้ไว้ใจ๊นะครับ ประโยชน์มันนักนะครับ หลักๆ ก็จ้วยในเรื่องของก๋านย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายไอ้พวกปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยใบไม้ ใบไม้หมักอย่างอี้นะครับ นี่ผมก็หมักใบไม้ไว้นะครับ ไว้ใจ๊ แล้วก็ตี้เฮาจะเอาไปใจ๊แหมก็คือ เป๋นตั๋ว ป้องกันกำจัดโรคแมลงต่างๆ ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นในตั๋วนะครับ กลิ่นไล่แมลงแมลงในตั๋วนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ตี้ดีพวกเนี้ย เวลาเฮาฉีดลงไปในดินหรือว่าใส่ใบมงใบไม้อะ ก็จะมีธาตุอาหารตวย แล้วก็จะเป๋นตั๋วย่อยสลาย เป๋นจุลินทรีย์ตั๋วตี้ดีนะครับ จะไปกิ๋นจุลินทรีย์ตั๋วตี้บ่ดีนะครับ แต่ถ้าในตางฟาร์มไก่ตี้เฮาจะเลี้ยงไก่เนี่ย เลี้ยงสัตว์อย่างจ้างนะครับ มันจะเป๋นตั๋วจ้วยในเรื่องของก๋านดับกลิ่นนะครับ แล้วก็จะเป๋นตั๋วไล่แมลงในตั๋วตวยนะครับ อันนี้ผมจะไปใจ๊ในเรื่องของก๋านไล่ตั๋วไรนะครับ แล้วก็ป้องกันดับกลิ่นของขี้ไก่นะครับ เดี๋ยวดูวิธีก๋านใจ๊นะครับ ผมก็จะตักนะครับ ตักไปประมาณสักสองสามแก้วนะครับ ผมก็ใส่เต็มนะครับ เต็มย่อมๆ หน่อยของถ้วยตั๋วนี้นะครับ นะครับ กลิ่นมันจะออกหอมๆ เหมือนเฮาดองเองนะครับ ถังตี้ผมใจ๊ฉีดนี่จะเป๋นถังแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป๋นหม้อแบตนะครับ ก็ผมใส่ไปเลยนะครับ น้ำผมใส่ไปแล้วนะครับ ประมาณสัก 10 ลิตรน่าจะได้นะครับ อาจจะบ่ถึง อาจจะย่อมหน่อยนึ่งครับ จะมีหนอนตั๋วใหญ่ตวยนะครับ ตี้หันนี่คือหนอนตั๋วใหญ่นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่าเฮามีตั๋วกรองอยู่แล้วนะครับ ก็เอาตั๋วกรองนี่ออกขว้างก่อนนะครับ นะครับ น้ำผมใส่ไปแล้วประมาณเกิ่งนะครับ ถังไอ้ฉีดยาตั๋วนี้ก็อยู่ประมาณ 20 ลิตรนะครับ แล้วก็ผมใส่ไปเกิ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ 10 ลิตรนะครับ ก็ใจ๊แค่นี้ครับ ใจ๊น้ำแล้วก็ไอ้ตั๋วน้ำหมักของผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปฉีดข้างในนะครับ คือเฮาป้องกั๋นไว้นะครับ ป้องกั๋นไอ้พวกไรนะครับ ไรแล้วก็กลิ่นของขี้ไก่นะครับ ครับ เวลาฉีดก็เปิดสวิตช์นะครับ ถังตั๋วนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเฮาบีบเนี่ยก็จะทำงานเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่างถ้าผมบีบจะครับ นะครับ มันก็จะออกไปเลย ผสมเสร็จนะครับ ผสมใส่เสร็จต๋ามตี้ผมสาธิตหื้อดูตะกี้นะครับ แล้วก็ผมจะฉีดหื้อทั่วพื้นที่เลยนะครับ ไก่อาจจะตกใจ๋หน่อยนะครับ <coughs> ผมฉีดไปนี่ประมาณสองสามครั้งแล้วนะครับ ก็กันตั๋วไรแล้วก็จ้วยในเรื่องของการดับกลิ่นขี้ไก่นะครับ แถวนี้จะเป๋นขี้ไก่หมดเลยนะครับ ตี้หันย่อยๆ น้อยๆ เนี่ยครับ จะเป๋นขี้ไก่หมดเลย ก็เดี๋ยวอนาคตประมาณสักระยะนึ่งนะ ผมจะเอาไปทำปุ๋ยนะครับ รวมกับแกลบดิบนี่ตวยนะครับ ฉีดตังปื๊นตวยนะครับ ตังปื๊นตี้ ต้นไม้ก็ฉีดได้นะครับ เป๋นปุ๋ยไว้ในตั๋วเลยนะครับ อันนี้ฮางไข่นะครับ ก็ทำง่ายๆ นะครับ ผมเอาวงล้อมาใส่ตี้อี้นะครับ แล้วก็แต่ตังลุ่มนี่เฮาต้องตัดนะครับ ตั๋วตังลุ่มเนี่ยตัดออกกั๋นน้ำขังนะครับ แล้วก็เอาเฟืองมาใส่ตังในนะ ฉีดหมดเลยนะครับ ทุกตารางนิ้ว นี่เป๋นก๋านวิธีทำตี้ง่ายแล้วก็ประหยัด แล้วก็ได้ผลจริงนะครับ ก๋านฉีดนี่ก็น่าจะประมาณติ๊ดละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้ออะหยังนักนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่า แล้วก็จะมีน้ำหมักของเฮาสองอย่างผสมกั๋นนะครับ วิธีก๋านหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกสูตรหื้อนะครับ เดี๋ยวในคลิป ใต้คลิปนะครับ จะมี เปิ้นฮ้องว่าอย่าง คำอธิบายนะครับ ผมจะบอกวิธีทำหื้อนะครับ ตี้ท่านผู้ชมตี้สนใจ๋นะครับ นี่ผมผสมมาประมาณ 10 ลิตร มันเหลือนักนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดทั้งหมดเลย ถ้าเสียงดังกี้แสดงว่าหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ไว้ โอเคครับ ก็แชร์กันนะครับ หวังว่าคงจะได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็ลองไปทำดูนะครับ การป้องกันกำจัดไอ้พวกไรนะครับ แล้วก็ดับกลิ่นของขี้ไก่นะครับ หรือว่าจะเป็นขี้หมูอะไรอย่างอี้ก็ได้นะครับ ที่เราอาจจะเลี้ยงหมูเป็นฟาร์มน้อยๆ ตัวสองตัวนะครับ อาจจะมีกลิ่นนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ